สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคมปี 2024 นะคะ มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์มากๆเลยนะคะ อากาศเย็นๆดูแลสุขภาพนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาในเรื่องอะไรกันคุปมาพูดในเรื่องทรัมป์นะคะ ที่เขาจะมีการตั้งเป้าหมาย ในเรื่องยุติการให้สัญชาติโดยกำเนิดนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้เห็นข่าวออกมาจริงๆวันเห็นข่าวเมื่อวานนะคะ ก็อันนี้มาจาก NBC นะทุกคน เขามีการพูดถึงเรื่องนี้สัมภาษณ์นะคะเขาก็เอามาลงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทรัมป์กับผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาสัมภาษณ์อะไรกันนะคะ แล้วก็ เป็นยังไงบ้างนะคะเขามีการพูดถึง socialsecurity ด้วยนะคะทุกคนมีก็ รู้สึกว่าจะชัดเจนมากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจะอาจจะมาพูดในเรื่องนั้นนะคะว่าทรัมป์นะคะพูดในเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมของสหรัฐอเมริกายังไงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆประกันสังคมเราก็ทุกคนแบบติดตามข่าวนะคะ เกี่ยวกับ benefit อะไรพวกนี้นะคะ ว่าจะยังอยู่ 100%ไหมเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องนั้นกัน แต่วันนี้วันเห็นข่าวแล้วแต่วันยังไม่ได้อ่านนะคะ วัน <laughs> อ่านเรื่องที่เขาจะยุติการให้สัญชาติโดยกำเนิดก่อนนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณครับทรัมป์นะคะตั้งเป้ายุติการให้สัญชาติโดยกำเนิด ก่อนระบุพลเมืองอเมริกันที่มีครอบครัวอยู่ที่นี่นะคะ โดยผิดกฎหมายอาจถูกเนรเทศนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ กล่าวในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับรายการ Meet the Press นะคะว่าเขายินดีที่จะทำงานร่วมกับพรรคเดโมแครตในการหาแนวทางกฎหมายนะคะเพื่อให้ Dreamers นะคะยังคงอยู่ในสหรัฐนะคะ ก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะกล่าวในบทสัมภาษณ์กับคริสเตนเวลเกอร์นะคะผู้ดำเนินรายการ Meet the Press นะคะว่าคุณไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากการเนรเทศทุกคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมาย รวมถึงอาจเป็นไปได้น่าจะนำสมาชิกในครอบครัวที่เป็นพลเมืองอเมริกันของผู้ที่ถูกเนรเทศออกไปด้วยนะคะทรัมป์เนี่ยยังกล่าวอีกนะคะว่าเขาจะเดินหน้ายุติการให้สัญชาติโดยกำเนิด ซึ่งได้รับการคุ้มครองมายาวนานในรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 14 นะคะ ซึ่งจะลิดรอนสิทธิต่างๆของผู้ที่ถือกำเนิดในประเทศให้กับพ่อแม่ที่ไม่มีเอกสารนะคะ แต่เขาก็มีการกล่าวนะคะว่าเขาเปิดใจที่จะทำงานกับพรรคเดโมแครต เพื่อผ่านกฎหมายที่จะรับรองว่า Dreamers นะคะซึ่งเป็นผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารซึ่งเข้ามาในสหรัฐอเมริกาเมื่อยังเป็นเด็กจะสามารถอยู่ในประเทศได้ ความคิดเห็นของทรัมป์เกี่ยวกับแผนการเนรเทศหมู่นะคะซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาสำคัญในช่วงหาเสียงชิงตำแหน่งของประธานาธิบดีของเขานะคะถือเป็นความคิดเห็นที่แบบกว้างขวางที่สุดนับตั้งแต่เขาได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ เขากล่าวว่าโครงการนี้จะเริ่มต้นจากผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารซึ่งก่ออาชญากรรม จากนั้นจึงค่อยขยายผลไปยังผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาชญากร เขาไม่ได้ให้รายละเอียดว่าจะรวมอาชญากรรมใดบ้างนะคะ อาจจะเป็น step step ไปนะคะทุกคนทรัมป์กล่าวถึงความพยายามในประเทศของเขานะคะว่าผมคิดว่าคุณต้องทำมันเป็นเรื่องยากที่จะทำแต่คุณต้องมีกฎ ระเบียบกฎหมาย พวกเขาเข้ามาอย่างผิดกฎหมายคนที่ได้รับการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมคือคนที่ต้องเข้ามาประเทศ มาเป็นเวลา10 ปีนะคะทรัมป์กล่าวว่านะคะเราต้องจำกัดอาชญากรออกจากประเทศของเราและต่อมาได้การกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าแต่เราเริ่มต้นจากอาชญากรและเราต้องทำจากนั้นจะเริ่มต้นจากกลุ่มอื่นๆนะคะแล้วก็จะดูว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะ ก็ผู้สัมภาษณ์ก็ถามว่าคนอื่นๆคือใครนะคะทรัมป์ตอบว่าคนอื่นๆก็คือผู้คนอื่นๆนอกเหนือไปจากอาชญากรนะคะซึ่งวันเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะคะเกี่ยวกับรอนพอลนะคะเขาบอกว่าถ้าจะเนรเทศ มีกฎเนรเทศเนี่ยต้องเนรเทศคนที่เป็น criminal หรืออาชญากร อันดับแรกก่อนนะคะซึ่งในการสัมภาษณ์นี้นะคะทรัมป์ก็ตอบค่อนข้างชัดเจนนะคะเขาจะ เริ่มที่จากคนที่ทำผิดกฎหมายเอาง่ายๆนะคะก็คือจากอาชญากรนะคะคน เป็นผู้ร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีจำนวนผู้อพยพผิดกฎหมายที่ข้ามเข้าสู่สหรัฐอเมริกานะคะเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงที่ประธานาธิบดีโจไบเดนดำรงตำแหน่งแม้ว่าจำนวนดังกล่าวนะคะตอนนี้จะลดลงแล้วนะทุกคนจากการดำเนินการของฝ่ายบริหารในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ตามนะคะการเข้มงวดมาตรการควบคุมบริเวณพรมแดนสหรัฐนะคะกับเม็กซิโกถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่สุดในการเสนอตัวเป็นประธานาธิบดีของทรัมป์นะคะซึ่งก็คล้ายกับการลงสมัคร รับเลือกตั้งครั้งแรกของเขาในปี 2016 นะคะ ก็ทรัมป์และพันธมิตรมักจะเน้นย้ำถึงการกระทำรุนแรงที่กระทำโดยผู้อพยพไร้เอกสารเพื่อสนับสนุนคดีของพวกเขานะคะก็มีการวิจัยในปี 2024 ปีนี้นะคะก็พบว่า บันทึกการจับกุมในเท็กซัสนะคะระหว่างปี 2012 ถึง 2018 เนี่ยแสดงให้เห็นว่าผู้อพยพไร้เอกสารถูกจับกุมน้อยกว่าอัตราของชาวอเมริกันพื้นเมืองในข้อหาก่ออาชญากรรมรุนแรงถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ก็ทรัมป์นะคะยังได้บรรยายถึงสถานการณ์ที่พลเมืองสหรัฐนะคะอาจเลือกที่จะถูกเนรเทศพร้อมกับสมาชิกในครอบครัวในประเทศอย่างผิดกฎหมายนะคะ ความเห็นของเขาสะท้อนถึงทอมโฮแมนนะคะผู้ได้รับการเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจคนเข้าเมืองในรัฐบาลชุดต่อไปเขาบอกว่าคนนี้รู้สึกว่าเข้มงวดนะคะทุกคน โดยเขากล่าวว่าเขาจะเนรเทศครอบครัวที่มีสถานะ การย้ายถิ่นฐานแบบผสมกันนะคะ ก็ ผู้สัมภาษณ์นะคะก็มีการสัมภาษณ์อีกว่าคนเกี่ยวกับกลุ่ม คนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีอยู่ประมาณ4ล้านครอบครัวนะคะในอเมริกันที่มีสถานะผู้อพยพแบบผสมผสานกันนะคะเขาก็ พูดถึงพ่อแม่ที่เข้ามา อย่างผิดกฎหมายนะทุกคนแต่เด็กๆที่อยู่ที่เนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ก็ทรัมป์ก็กล่าวว่าผมไม่อยากทำให้ครอบครัวแตกแยกเขาว่าอย่างนี้นะคะดังนั้นวิธีเดียวที่จะไม่ทำให้ครอบครัวแตกแยก ได้ก็คือคุณต้องทำให้พวกเขายังคงอยู่ด้วยกันและส่งพวกเขาทั้งหมดกลับประเทศนะคะทุกคนอันนี้ฟังก็คิดเอาเองนะทุกคนนะ ก็ผู้สัมภาษณ์นะคะก็ ถามเกี่ยวกับนโยบายไม่ยอมรับโดยสิ้นเชิงในช่วง วาระแรกของทรัมป์ซึ่งครอบครัวจะถูกแยกออกจากกันที่ชายแดนเพื่อเป็นวิธีป้องกันสำหรับผู้ที่เลือกเดินทางเข้าสหรัฐอย่างผิดกฎหมายนะคะตอนนั้นทรัมป์ก็ยุติการปฏิบัตินั้นไปนะคะ เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องแยกครอบครัวนะคะอันนี้ทรัมป์กล่าวนะคะเขาจะส่งครอบครัวทั้งหมดกลับไปยังประเทศที่พวกเขา มาอย่างมีมนุษยธรรมนะคะก็หมายความว่าถ้าเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะทุกคน มีลูกที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่า ถึงเวลาถ้าเขาเอาจริงๆก็คือเขาส่งกลับทั้งหมดเลยน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะอ๋อ แล้วจะไม่มีการแยกครอบครัวอีกต่อไปหรืออันนี้ผู้สัมภาษณ์ถามนะคะ คุณไม่ได้ฟื้นนโยบายไม่ยอมรับอย่างสิ้นเชิงขึ้นมา อีกหรือเปล่าเขาบอกเงี้ยตอนนั้นเขาก็มีนโยบายแบบนี้เหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับครอบครัวอันนี้ทรัมป์กล่าวนะคะแล้วก็เสริมในภายหลังนะคะว่าหากพวกเขาเข้ามาอย่างผิดกฎหมายแต่ครอบครัวของพวกเขาอยู่ที่นี่อย่างถูกกฎหมายครอบครัวนั้นก็มีทางเลือก คนที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายสามารถออกไปข้างนอกหรือพวกเขาทั้งหมดก็สามารถออกไปข้างนอกด้วยกันได้ มาทุกคน ไม่มีตัวเลือกจริงๆ <laughs> เขาส่งกลับหมดแน่แน่เลยทุกคนในเรื่องสิทธิการเป็นพลเมืองโดยกำเนิดนะคะทรัมป์กล่าวว่าเขาจะพยายามเพิกถอนสิทธินี้โดยดำเนินการของฝ่ายบริหารซึ่งจะทำให้เกิดการท้าทายทางกฎหมายทันทีอย่างแน่นอนนะคะ ก็ถ้าเกิดเขารับตำแหน่งปุ๊บเนี่ยคือนโยบายต่างๆที่เขาพูดถึงค่อนข้างจะ สุดโต่งนะทุกคนก็มารอดูกันนะคะแล้วก็ในเรื่องสิทธิการเป็นพลเมืองโดยกำเนิดทรัมป์กล่าวนะคะว่าเขาจะพยายามเพิกถอนสิทธินี้โดย ดำเนินการของฝ่ายบริหารซึ่งจะทำให้เกิดการท้าทายทางกฎหมายทันทีอย่างแน่นอน ที่เขาเข้ามานะคะทุกคนทรัมป์มีการกล่าวว่าเขาจะต้องยุติเรื่องนี้ นะคะเกี่ยวกับเรื่อง การให้สัญชาติโดยกำเนิดนะทุกคนทรัมป์นะคะมีการเสนอว่าสิทธิการเป็นพลเมืองโดยกำเนิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เฉพาะตัวของอเมริกา โดยกล่าวว่าเราเป็นประเทศเดียวเท่านั้นที่มีสิ่งนี้จริงเหรอทุกคนแต่ตามการตรวจสอบโดยหอสมุดรัฐสภานะมีประเทศมากกว่า 30 ประเทศที่ให้สิทธิการเป็นพลเมืองโดยกำเนิดรวมถึงแคนาดาแล้วก็บราซิลด้วยนะคะอันนี้ทำไม่รู้หรือเปล่า <laughs> คงไม่ใช่สหรัฐอเมริกาประเทศเดียวหรอกมันมานะทุกคน ประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้ง ก็ตอนเข้าสัมภาษณ์นะคะก็โทนเสียงก็นุ่มนวลลงนะคะเมื่อพูดถึงกลุ่มคน Dreamers ทั้งหลายนะคะคือกลุ่มคนช่างฝันซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เข้ามาอยู่ในอเมริกาซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เดินทางมาถึงสหรัฐเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วนะหรือมากกว่านั้นนะตอนที่ยังเป็นเด็กนะคะแล้วก็ได้รับความคุ้มครองภายใต้โครงการที่เขาเรียกว่า ดาค่านะทุกคนซึ่งอนุญาตให้พวกเขาอยู่ในประเทศแล้วก็ทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เขายังบอกนะคะว่าเราต้องทำบางอย่างเกี่ยวกับกลุ่ม Dreamers เพราะพวกเขาคือผู้คนที่ส่งมาที่นี่ตั้งแต่เด็กมากและตอนนี้หลายคนก็อยู่ในวัยกลางคนแล้วพวกเขาพูดภาษาของประเทศตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำอันนี้ทรัมป์กล่าวนะแล้วก็เสริมด้วยนะคะว่าทรัมป์เนี่ยจะร่วมงานกับพรรคเดโมแครตในแผนนี้นะคะ พวกเขาถูกนำเข้ามาในประเทศนี้เมื่อหลายปีก่อนเขากล่าวต่อนะคะบางคนไม่ใช่คนหนุ่มสาวอีกต่อไปแล้วและในหลายๆกรณีด้วยนะคะเขาบอกว่า บางคนนี่ก็ประสบความสำเร็จ มีงานทำที่ดีในบางคนก็รู้สึกว่าเขามีธุรกิจขนาดเล็กในบางคนก็อาจจะเป็น มีธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็ ทางนโยบายของทรัมป์เนี่ยอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างให้กับพวกเขาเหล่านี้อะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์ของทรัมป์กับ ผู้ให้สัมภาษณ์นะคะ ในรายการ Meet the Press นะคะคริสตินเวลเกอร์นะคะทุกคนกับทรัมป์แล้วก็อย่างที่วันบอกนะคะเขามีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับ ประกันสังคมด้วยนะ ชัดเจนมากเลยนะเขาจะมีการตัดหรือไม่ตัดนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตด้วยนะวันเห็นอยู่แต่ยังไม่ได้อ่านมาก ยังไงทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะวันนี้ก็ เอาเรื่องนี้มาคุยกับทุกคนนะคะเป็นยังไงบ้างทุกคนเรื่องนี้ จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะก็ ว่ากันไปทุกคนเดี๋ยวมาดูรัฐบาลชุดใหม่ ในเดือนมกราคมหลังจากที่เขาได้การสาบานตนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะ เนาะ ว่ากันไปทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้วันก็มาเท่านี้เนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันกับคูเปอร์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>